ปีใหม่นี้อาจารย์ก็ไม่มีอะไรนะ ก็มีแต่ได้ให้พรนี่แหละ คิดดีทำดีนั่นแหละมันเป็นผลของเรา ให้ไปทำเอานะ มันอยู่ที่ตัวความคิดของเรา ถ้าทำดีก็ได้ดีๆของเอง ไม่ต้องให้คนอื่นไม่ให้เรา ปรารถนาสิ่งใดก็ทำสิ่งนั้นล่ะ นั่นแหละตัวนั้นจะไปเกิด มันเกิดแต่เราเอง ภพชาติเรากำหนดเองนะ ความดีเรากำหนดเอง ไม่ต้องให้ใครพอให้พรเราเรานะให้เอง อาจารย์เพียงแค่บอกทางเห็นเลยเห็นไหม นั่นแหละก็ได้แต่ว่าให้ทุกคนมีความสุข ปีใหม่ที่ผ่านมาแล้วสิ่งไหนไม่ดีก็ทิ้งมันไปซะ เอาสิ่งดีๆไว้ เอาสิ่งดีๆมาต่อในปีนี้ พัฒนาขึ้นมาดียิ่งๆขึ้นไป จนถึงที่สุดแห่งธรรม อ่า มีแค่นี้นะ